เงินรางวัลก็โตมาแล้วมาแล้วฮะยังไงครับไหลไปเรื่อยๆครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้นคำพูดอาจจะฉ่อยบ้างหยาบโลนโปรดเห็นใจไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงินเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ สวัสดีครับเฮียเล้งลาบาดอร์มาแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะช่วงนี้จมูกพังกันหรือยังตรวจ ATK ไปสัปดาห์ละรอบโอ้โหไม่ไหวแย่จมูกบ่อยๆเป็นยังไงกันบ้างฮะขอให้เพื่อนๆนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงโควิดแบบนี้นะฮะวันนี้นะฮะเฮียก็จะมาเล่นเกมเจ้า Lucky Neko นะครับผมเป็นเกมที่แบบมีธีมเป็นแบบร้านค้าร้านซูชิญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเล่นไปปั่นกันเนี่ยเราไปดูกติกาของเกมนี้กันดีกว่าสัญลักษณ์ก็ดูน่ารักนะฮะหมีเหมียวกัก เหมียวกวักสินางกวักอะมา <laughs> เหมียวกักอะไรล่ะลิ้นพันๆกันไปหมดละมาดูกันครับ สัญลักษณ์บางตัวนะฮะจะปรากฏในเพลาที่2 3 4 และก็5นะครับผมมีโอกาสกินพื้นที่เหมือนเดิมฮะ2-4 ช่องสัญลักษณ์นะครับแล้วก็สัญลักษณ์แต่ละตัวเหล่านี้จะคิดเป็นสัญลักษณ์เดียวนะครับในระหว่างการคำนวณเงินรางวัลนะครับผมสัญลักษณ์ Y แทนที่กับสัญลักษณ์ทั้งหมดนะฮะยกเว้นสัญลักษณ์ scatter นะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ Y เนี่ยจะปรากฏนะฮะบนเพลา2 3 4 และ 5 เท่านั้นนะครับผม ในระหว่างการหมุนใดๆก็ตามนะฮะสัญลักษณ์บางตัวยกเว้นสัญลักษณ์ Y และสัญลักษณ์ scatter ในเพลาที่ 2 3 4 หรือ 5 เนี่ยก็จะกินพื้นที่ 2-4 ช่องสัญลักษณ์นะครับผมอาจมีกรอบสีเงินล้อมรอบนะครับผม ในทุกรอบของเกมใหม่นะครับหลังจากสัญลักษณ์ใหม่ได้ตกลงมาสัญลักษณ์ใดๆก็ตามนะครับที่มีกรอบสีเงินที่มีส่วนร่วมในการชนะเงินรางวัลนะครับในรอบก่อนหน้าจะถูกแปลงเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แบบสุ่มนะครับนอกเหนือจากสัญลักษณ์ Y แล้วก็สัญลักษณ์ scatter นะครับผมที่มีกรอบสีทองนั่นเองนะฮะในทุกรอบของเกมใหม่หลังจากสัญลักษณ์ใหม่ได้ตกลงมาสัญลักษณ์ใดๆก็ตามนะครับที่มีกรอบสีทองก็จะมีส่วนช่วยในการชนะเงินรางวัลในรอบก่อนหน้าจะถูกแปลงเป็นสัญลักษณ์ Y นั่นเองนะครับผมในเมื่อเรารู้กฎกติกากันแล้วพร้อมไหมครับกับ Lucky Neko นะครับกับเจ้าเหมียวแมวกวักทองคำนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยพร้อมลุยแล้วกดปั่นไปกับเฮียเล้งลาบาดอร์กันเลยไป เอ้ยไปเลยเอ้ยชอบเกมนี้นะครับสัญลักษณ์เกมนี้ซูชิเห็นแล้วหิวคูณ2รางวัลโอ้โหดอกแรกก็มาแล้ว324นั่นเองครับผมโอ้ยดอกแรกก็มาแล้วเฮงๆรวยๆครับเฮงๆรวยๆตบหัวตัวเองไปทีนึง เรียกโชคเรียกลาภเข้าหาตัวเองหน่อยโอ้โหยังไงดอกนี้ได้มาอีกคูณ4อุ้ยเฮงตั้งแต่ตาแรกเลยเจ้าเหมียวทองมาอีกคูณโอ้ยคูณ 6,000 2,000 เกือบ 1,300 โอ้ยเฮียจะบ้าตายนี่จะให้กรีดการ์ดตั้งแต่ดอกแรกเลยโอ้ยเอาอะไรเงินรางวัล 5,000 แล้ว 6,000 แล้วอะไรเนี่ยโอ้ยตาลายหมดแล้วครับ240เข้ามาอีกโอ้โหเงินรางวัลก็โตมาแล้วมาแล้วฮะยังไงครับไหลไปเรื่อยๆครับไหลขึ้นหลักพันถึง 2,000 ไหมค่อยๆไหลขึ้นมาถึง 2,000 หรือเปล่า โอ้ย mega มาแล้วครับผมโอ้โหดอกนี้วันนี้เฮงเหลือเกินเฮียโอ้ไหว้พระถูกตัวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยใส่เสื้อสีมงคลนะวันนี้ใส่เสื้อสีมงคลมันมาแล้วครับผม 3,000 แล้วครับผมโอ้โหใครไม่มูนะฮะแต่เฮียมูแน่นอนบอกเลยนะครับผมใส่เสื้อสีมงคลเล่นรับทรัพย์รับโชคกันไปเลยครับ super mega ถึง 5,000 6,000 8,000 โอ้โห ว้าวว้าวชอบเหลือเกิน 8,496 ครับผมดอกนี้ 496 เฮียซื้อไว้เลยนะฮะให้เป็นเลขนำโชคให้ตัวเองเลยโอ้โหเกมนี้ฟีเจอร์ดีจริงๆสวยจริงๆแล้วแตกหนักแตกดีจริงๆโดยเฉพาะไอ้แมวกวักทองเนี่ยมันให้โชคเราจริงๆครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้หนักๆรวยๆเน้นๆจังๆเลยครับผมโอ้โหใครอยากจะเล่นใครอยากจะลองนะลองดูได้นะ lucky จริงๆครับ Lucky Neko ครับโอ้โหเกมนี้ บอกเลยว่าฟีเจอร์สัญลักษณ์น่ารักมากผมเล่นง่ายเล่นดีด้วยครับผมสำหรับใครนะที่ชอบนะครับการเล่นเกมของเฮียนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามเฮียด้วยแล้วกันนะครับรอบหน้านะเฮียจะเอาเงินทุนเนี่ยไปลงกับเกมไหนรอติดตามกันด้วยครับ